นายประพิศ จันทร์มา รองอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทานและผู้เกี่ยวข้อง ประชุมเตรียมการรับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ ปี 2563 พร้อมปล่อยขบวนคาราวานเครื่องจักรเครื่องมือ ประจำจุดเสี่ยง 16 จังหวัดพื้นที่ภาคใต้ ตามนโยบายของนายเฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 16 อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทั้งนี้กรมชลประทานได้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้ ด้วยการติดตามเฝ้าระวังสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด รวมทั้งบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆ ให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุม พร้อมกับปฏิบัติตามมาตรการเตรียมความพร้อมในการรับมืออุทกภัย ด้วยการกำหนดพื้นที่เฝ้าระวังในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ รวมทั้งสิ้น 90 จุด ตรวจสอบระบบชลประทานให้สามารถรองรับสถานการณ์น้ำได้อย่างเต็มศักยภาพ รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมด้านเครื่องจักรเครื่องมือ อาทิเครื่องสูบน้ำ เครื่องผลักดันน้ำ รถแทรกเตอร์ รถขุด และเครื่องจักรกลสนับสนุนอื่นๆ รวมทั้งสิ้น 1,300 หน่วย ประจำพื้นที่เสี่ยง 16 จังหวัดภาคใต้ เพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือได้ทันที ตลอดจนบูรณาการร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการวางแผนแนวทางรับมือสถานการณ์น้ำหลาก รวมทั้งประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชน ให้ติดตามและเฝ้าระวังเตรียมรับสถานการณ์น้ำจากฝนตกหนัก และน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้นได้